โอ้โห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  Merry Christmas อ้าวยังไม่ถึงวันนี่หว่าก่อนจะไปชมคลิปต่อต้องขอขอบคุณ fan art ที่น้องๆวาดส่งให้กันมานะครับ สวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ LevDuu และเราก็อยู่กับเกม Roblox map ที่มีชื่อว่า Dragon Adventure ป้ายที่อยู่ข้างหลังพี่เดฟนี้คือยังไม่มานะทุกคน ตอนนี้พี่เดฟอยู่ในเซิร์ฟทดลองเนี่ยครับผมแล้วเหมือนในเซิร์ฟทดลองเขาเนี่ยจะมีต้นคริสต์มาสอีเวนท์ที่จะเข้ามาเหมือนเราเห็นอะไรบางอย่างน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ คืออะไรอะตัวเนี้ยอะไรมีเพนกวินด้วยเหรอของแต่งบ้านป่ะหรือตุ๊กตาอุ้ยเพนกวินน่ารักเดาว่าน่าจะให้ login เนี่ยครับจะได้ของรางวัลที่อยู่ตามนี้แน่ๆเลยน้องๆโอ้น้องออโรราน้องแสงเหนืออ่ะไหนๆก็ไหนๆละยืนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันโอเคยินดีต้อนรับทุกคนครับผมเข้าสู่ช่องของ LevDuu กันอีกครั้งหนึ่งครับผมและคลิปนี้นะก็เปิดหัวคลิปกันมาว่าวันนี้เราจะมา spoil ก่อนใครอีกแล้วกับเจ้าน้องตัวที่อยู่ข้างหลังพี่เดฟเลยนะครับนั่นก็คือซีซั่นยี่สิบเจ็ดชื่อว่าอะไรนะขออ่านชื่อน้องอีกรอบนึงมันเป็นคำภาษาอะไรน้องๆซิลิอาน
Astraeisis.
นั่นแหละฮะผมทุกคนพี่เดฟขอเรียกเจ้าน้องออโรราแล้วกันนะครับผมหลายคนจะชอบเรียกน้องตัวนี้ว่าน้องแสงเหนือโอ้เข้ากันกับธีมคริสต์มาสอยู่นะทุกคนซึ่งไอเนี้ยน่าจะเป็นตัวสี default เลยส่วนเอฟเฟกต์นะครับผมก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยเป็นไงรีวิวจบละยืมรีวิวของคนอื่นก็คือเจ้าตัวซีซั่นยี่สิบเจ็ดที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกันกับ Key Event คริสต์มาสซึ่งคิดว่า login รายวันนะครับผมก็จะได้รับของที่อยู่บนต้นไม้เฮ้ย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 เหมือนเห็นน้ำยาธาตุขวดใหม่ด้วยปะเนี่ยนั่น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 วันนี้เจมีแจกน้ำยาธาตุด้วยน้องๆอ่าวันนี้สิบเอ็ดก็มีน้ำยาธาตุอีกต่างหากอุ้ยเจ๋ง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 แต่ login รายวันได้ครบอย่างแน่นอนทุกๆวันนะครับผมก็ฉลองอีเวนต์คริสต์มาสนะครับปีใหม่ของบ้านเขาแล้วกันอ่ะได้เวลามารีวิวของตัวเองละเน่ เจ้าน้องออโรราโอ้ปีกใหญ่จริงเฮ้ยสวยอยู่นะตัวเนี้ยแต่ยังไม่ได้ทำผิวนะครับผมทุกคนตัวที่พี่เดฟขี่นี่คือเป็นผิวแบบสุ่มเลยอ่ะเป็นผิวคอนกรีตด้วยนะอ่ะเราลองดูดิมันมีตัวไหนที่ทำที่แบบมีผิวดีๆมาบ้างแล้วไหมไม่มีเลยเหรออ่ะตัวนี้ก็ได้ไหมอ่ะลองใส่ดูตัวนี้ดูเนี่ยอ่ะนี่สีชมพูนี่สีชมพูไอ้ก็มีความเข้ากันได้อยู่นะเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรป่ะสังเกตดีๆนะครับผมเจ้าน้องออโรรานะครับผมเอฟเฟกต์ฮะตรงปีกนี่ มันมีเป็นเอฟเฟกต์เหมือนแบบ bling bling นี่ถ้าเราเคลื่อนไหวฮะทุกคนปั๊บ นี่นี่ท่าวิ่งของน้องนะ น้องจบมอน่ารักจังเลยโอ้ แต่ปีกอาจจะดูแข็งๆไปหน่อยนึงเนี่ยผมโดยส่วนตัวของพี่เดฟคิดว่ามันปีกมันแอบแข็งไปนิดนึงนะพอรับได้โดยรวมถือว่าน้องดูสวยอะเข้ากับธีมคริสต์มาสที่จะมาถึงอ่ะลองฟังเสียงหน่อยครับผมคุณดู แค่นี้เองเหรอ เอาอีกรอบหนึ่งได้ปะโอ้ท่ารักน้องเหมือนน้องแมว น้องแมวเป็นแมวยักษ์นะลูกดูดิอุ้งตีนด้วยน้องมีอุ้งตีนน่ารักจังเลยและจากสังเกตนะครับทุกคนส่วนดาวที่ออกมาจากปีกนะจะถูกเปลี่ยนตามสีของมังกรด้วยนะครับผมน้องๆถ้าน้องๆอาจจะสังเกตไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ถ้ามองจากตรงเนี้ยเห็นว่าเอฟเฟกต์ดาวไอตัวข้างหลังเนี่ยมันจะออกขาวๆใช่ป่ะแต่ตัวนี้ออกสีแดงชัดเลยฮะประกายดาวที่ออกตรงปีกนะครับผมมีการเปลี่ยนตามสีของสีผิวมังกรนะครับผมอันเนี้ยมีเปลี่ยนสีตามสีผิวของมังกรด้วยนะโอเคใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว ท่าทางแอนิเมชันของน้องตัวนี้กันดีกว่านะครับผมทุกคนอ่ะเก็บตัวนี้ไปดูท่าทางแอนิเมชันของตัวนี้ก่อนก่อนนะครับผมเริ่มแรกจากการวิ่งอ่ะอันนี้เราเห็นละนี่วิ่งเหมือนน้องเสือดาวตัวใหญ่เลยเหมือนสิงโตเพศเมียดูดูดูเอาตีนน้องดิน่ารักจังเลยโอ้น้องน่ารักน้องน่ารักโอเคแล้วเป็นทางเดินบ้างยังเป็นยังไง เออชัดเลยดูท่าเดินมันคือแมวมากเลยคุณดูเออน่ารักน่ารักอ่ะนี่คือท่าเดินเนี่ยครับผมของไอ้เจ้าตัวน้องขอเรียกชื่อว่าน้องออโรราแล้วกันจริงๆมันไม่ใช่ชื่อนะมันชื่อแอสตราแอสตรา Astraeisis ถ้าใครออกเสียงถูกก็รบกวนช่วยพิมพ์เมนต์บอกพี่เดฟด้วยนะฮะเอออ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันการพ่นไฟก็น่าจะเหมือนเดิมนี่มีอะไรมากนะครับกันกัดงับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะเห็นอะไรน่ารักแปลกๆถ้ากัดน้องงัดหัวขึ้นก่อนแล้วลูก งับ <laughs> ถ้ากัดมีความงัดหัวขึ้นด้วยคนดูครับผมตัวนี้เออโอเคน่ารักน่ารักอ่ะทีนี้ต่อไปไปดูแอนิเมชันการบินครับผมของเจ้าตัวนี้กันนี่นี่แอนิเมชันการบินฮะว้าว ว้าวงาวงาวอะไรนักหนาเลยครับดูสวยนะคนดู เออใช้ได้ใช้ได้ตัวนี้โอ้ถึงแม้พี่เดฟโดยส่วนตัวรู้สึกว่าตรงปีกเนี่ยมันจะมีส่วนที่แบบเป็นยังเป็นส่วนแข็งๆอยู่นะครับแอนิเมชันตรงส่วนที่แบบเวลาอ่ามันกระดกหางเนี่ยครับผมตามปีกที่เวลากระพือไปเนี่ยก็ได้อยู่นะฮะตัวเนี้ยไม่ได้แย่ไม่ได้น่าเกลียดถ้าเอาไปทำสีดีๆนะครับผมพวกแบบสีโอริโอสีวิวเชคอะไรอย่างเงี้ยหรือใครที่อยากอยากลองแต่งที่เป็นธีมแบบนีออน vaporwave อะไรอย่างเงี้ยเลยพี่เดฟว่าเข้าๆนะเพราะว่ามันมีลวดลายเล่นอยู่บนปีกและบนตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับได้อยู่นะน้องตัวนี้สวยเลยนี่คือเจ้าตัวซีซั่นยี่สิบเจ็ดที่จะเข้ามาในวันที่หนึ่งนี้นะน้องๆอ่าโอเคประมาณนี้นะฮะไหนลองดูสีตัวอื่นนะครับผมไอตัวที่พี่เดฟขี่อยู่ข้างหลังนะครับผมเป็นสี default นะครับผมหรือสี def นะสี default ของไอเจ้าตัวนี้เหมือนจะเป็นสีใหม่ด้วยนะครับผมทุกคนก็คือเป็นสี royal นะฮะเบอร์มิวดาเบอร์มูดานะครับและก็สีสุดท้ายสี dolphin สามสีนี้นะครับผมเป็นสี default ของไอเจ้าตัวน้องออโรราที่อยู่ข้างหลังเรานี้เลยทีนี้ไปเทียบดูสีตัวอื่นกันครับผมถ้าไม่ใช่ตัวสี default อันนี้เราลองมาเป็นสีที่แบบสุ่มมาให้น้องๆดูนะฮะนี่ลองดูสีอื่นนะเออจะได้นะดูความกว้างของปีกก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะฮะแล้วเราลองมาลองเทียบไซส์ของปีกไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเทียบกันกับตัวที่เรียกได้ว่าน่าจะปีกใหญ่พอสมควรแล้วแหละในมังกรนะตอนนี้นะฮะคือเจ้าคอสแมลิกนะครับโอ้โห เอาออกมานี่คือรู้เลยน้องๆเป็นไงใครใหญ่กว่ากันอ่ะพอๆกันไหมปีกนี่แทบจะกว้างพอกับคอสแมเล็กเลยใส่ไปเดินตลาดโลกใต้ดินนี่คือบังหมดอะนะพอๆกันเลยอะทุกคนกับคอสแมลิกแต่ความสูงนะครับผมเหมือนจะเตี้ยกว่าคอสแมลิกนะน้องๆแต่ความกว้างของปีกนี่เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยฮะเรามาพูดถึงค่า status ของไอ้เจ้าน้องแสงเหนือตัวที่อยู่ข้างหลังกันนี้ดีกว่านะครับผมไหนดูซิมาดูค่า status กันครับผมค่าหลอดเลือดนะครับผมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะฮะที่ Max เอช พี หรือที่เลเวล ยี่สิบ นะฮะที่เลเวล ยี่สิบ จะมีค่า เอช พี อยู่ที่ สี่พันสองร้อยห้าสิบ นะฮะเจ้าตัวนี้นะน้องๆและมีค่า Attack นะครับผมไอ้ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับเป็นสาย พี วี พี เท่าไหร่ทุกคนเพราะว่ามีค่าความแรงในการพ่นไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ และค่าการกัดอยู่ที่ สี่ร้อย นะฮะเหมือน meta ต่อไปนี่จะเริ่มเป็นมังกรที่ตีแรงเน้น พี วี พี แล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโล่ พี วี พี เข้ามานะฮะค่าความเร็วครับผมคุณดูอ่ะดูซิว่าใช้ในการบินได้หรือเปล่าก็พอได้นะครับผมความเร็วในการบินอยู่ที่ สี่สิบแปด ก็คือถามว่าช้าไปไหมเร็วไปหรือเปล่าตัวนี้โอเครับได้นะครับผมไม่ถือว่าช้าเกินไปนะครับ สี่สิบแปดเนี่ยไม่ถือว่าช้าเกินไปนะครับผมเกือบที่จะเท่ากันกับไอ้พวกไซเบอร์นิดหรือไอ้พวกตัวนั้นอยู่แล้วไอ้นั่นก็คือมันตัวเล็กอ่ะมันตัวเล็กอ่ะมันเลยบินไวนะฮะเออมันตัวเล็กมันเลยบินไวกว่าแต่ข้อเสียนะครับผมน้องๆ defense นะครับก็คือค่าพลังป้องกันไม่มีเลยนะถ้าเทียบกันตัวอื่นนะครับผมเนี่ยอย่างไอ้เจ้าตัวไก่ในโลกอินเตอร์เองยังพอมีค่าเกราะนะครับผมนี่อย่างอลันก้าก็ยังมีค่าเกราะนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าหากใครจะใส่เพื่อเอาไปฟาร์มเนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนึงเพราะว่าน้องเลือดแค่ สี่พัน กว่าเองตีก็เบาด้วยแถมไม่มีเกราะอีกต่างหากอาจจะไปไวมากนะทีนี้ทุกคนครับผมพี่เดฟมีบางอย่างที่อยากให้น้องๆสังเกตดูนะฮะทุกคนเห็นหลอดสีฟ้าข้างล่างนี้ไหมครับผมเดิมทีมันคือหลอดสีเหลืองทุกคนรู้สึกสังเกตเห็นมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมฮะใช่แล้วครับผมน้องๆเดี๋ยววันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับผม map Dragon Adventure เนี่ยจะมีการเปลี่ยนระบบใหม่นะครับผมสำหรับการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี หรือการเพิ่มเลเวลมังกรเราเนี่ยง่ายขึ้นนะทุกคนเกตเห็นอะไรนี่ป่ะดาว อี เอ็กซ์ พี เปลี่ยนไปฮะเดิมทีนะครับผมเวลาเราจะฟาร์มเลเวลของมังกรนะฮะเราจะได้จากการฟาร์มมอนเห็นป่ะค่า อี เอ็กซ์ พี ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเมื่อกี้นะครับขึ้นมา ยี่สิบสอง อี เอ็กซ์ พี ด้วยเห็นป่ะแล้วก็เป็นรูปดาวฟ้าเห็นไหมนี่ไอคอนใหม่ด้วยนะเฮ้ยเหมือนจะฟาร์มง่ายขึ้นปะเนี่ยไม่รู้อ่ะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนนึกก่อนเห็นป่ะนี่คือของเดิมนะครับผมถ้าเราอยากจะได้เพิ่มเลเวลของมังกรนะครับผมคือเราจะต้องมาฟาร์มกับไอ้พวกลูกมอนนะครับผมที่อยู่เกิดตาม map อย่างนี้นะชวนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรใน map หรือเปล่าครับน้องๆตรงจุดที่พวกมอนนะครับผมหรือม็อบมันเกิดนะเดิมทีนะครับผมมันจะเป็นรูปหญ้าที่เป็นกากบาทเครื่องหมายกากบาทแต่ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวอัปเดตหน้าที่จะมาถึงนะฮะน้องๆบริเวณส่วนไหนที่มอนเกิดเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาลักษณะพื้นเป็นแบบนี้ละคนดูคือเหมือนมีซากกระดูกไม่รู้ว่ากระดูกของมังกรหรือกระดูกของคนตรงเนี้ย ณตรงนี้นะครับผมคือจุดที่เราจะสามารถมาฟาร์มไอ้พวกมอนได้นะครับผมหรือจุดที่ตำแหน่งที่พวกมอนม็อบเกิดนะฮะไม่เป็นรูปหญ้ากากบาทเหมือนเดิมแล้วนะนี่จะเป็นรูปเศษกระดูกกระดูกอย่างนี้นะครับผมนี่คือ detail ใหม่ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะฮะและอีกสิ่งหนึ่งที่ถูกเข้ามาถ้าหากน้องๆสังเกตเห็นนะฮะคุณฮะเห็นแล้วไหมครับมันคือเหรียญนะฮะทุกคนคือตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวระบบแบบ Dragon Adventure ที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะถูกขึ้นชื่อว่าเป็น Dragon Adventure มากขึ้นแล้วเพราะมันจะให้เราได้ประจนภัยนะครับสามารถเก็บเหรียญนะครับผมที่อยู่ใน map อ่าที่มัน spawn อย่างนี้นะครับผมพี่เดฟคิดว่าน่าจะของใครของมันนะน้องๆและทุกคนเนี่ยพอเราเดินมาเราเจออะไรนี่เห็นหรือเปล่าน้องๆนี่คืออีกหนึ่ง item ที่จะสุ่มเกิดที่อยู่ตาม map เมื่อเราเก็บครับอ่าเราลองเดินไปเก็บให้ดูนะ วับได้ค่า อี เอ็กซ์ พี มา หกสิบหก หน่วย วิธีการฟาร์มเลเวลมังกรนะครับผมนอกจากที่เราจะฟาร์มมอนนะครับผมหรือบิงแข่งจับเวลาก็ได้นะก็ได้เลเวลเหมือนกันนะครับผมได้ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันแต่ตอนนี้เรามีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมที่เราจะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี หรือดาวสีฟ้าเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะหาดาวสีฟ้าที่มันเกิดตาม map นะครับผมน้องๆแล้วเราก็สามารถเก็บได้เหมือนกันอ่ะเราลองบินหาจุดอื่นนะครับอันนี้พี่เดฟแค่อยู่ในโลกแรกเองนะน้องๆสังเกตเห็นป่ะทุกคนมันจะมีเหรียญนะครับผมเกิดตาม map เลยเห็นไหมและก็มีดาวด้วยตรงนี้ดาวตรงนี้คืออะไรดาวตรงนี้คือ อี เอ็กซ์ พี ครับผมทุกคนไหนดูสิอ่าได้ อี เอ็กซ์ พี จริงด้วยโอเคได้ได้ได้นะฮะมาเดี๋ยวเราลองไปดูจุดอื่นบ้างนะครับผมว่าตอนนี้เหมือนมันจะมีอัปเดตที่เป็นพวกเอ่อกล่องสมบัตินะครับผมหรือโซนลับเข้ามาด้วยนะน้องๆเขาบอกว่ามันจะมี Secret Treasure นะครับผมก็คือเป็นกล่องสมบัติลับเราต้องลองตามหาดูนะครับผมเจอไหมเอ่ยไหนดูสิผู้ท้าแอบเอาเข้ามาหรือยังให้ตามหาที่เป็นผนังกำแพงนะครับทุกคนเขาบอกว่าให้ตามหาผนังที่เป็นกำแพงตรงนี้น่าสงสัยฮะนี่ป่ะไอ้ใช่ด้วยนี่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 เป็นถ้ำจริงด้วยทุกคนอ่ะลองพ่นไฟเข้าไปดิเฮ้ยมันขึ้น damage แล้วก็เฮ้ยใช่จริงด้วยน้องๆมีถ้ำลับจริงด้วย เฮ้ยนี่ไงถ้ำลับเดี๋ยวนะต้องใช้มังกรพ่นไฟอีกเหรอโอ้โหเฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้จะเข้าได้ไหมเนี่ยอ่ะลองเข้ามาดูดิบังบังข้ามหมดแล้ว บังถ้ำหมดแล้วน้องอ่ะน้องพ่นไฟไป เออพอพ่นไฟไปครับผมเฮ้ยได้ของด้วยคุณดูว้าวอุ้ยน้ำยา Element Potion ได้นี่มาสีมาด้วยเมื่อกี้ก็คือเมื่อพอเราเนี่ยครับผมตามหากล่องสมบัติลับที่อยู่ใน map นะน้องๆเราสามารถที่จะพ่นไฟนะครับผมใส่กล่องสมบัตินะแล้วมันก็จะให้ของมาด้วยคนดูเฮ้ยแล้วเมื่อกี้มี quest ขึ้นเหรออ่านี่ไงคนดูครับผมเหมือนน่าจะเป็น quest ใหม่ด้วย Discover นะครับผมหรือตามหากล่องสมบัติลับนะครับผมที่อยู่ใน map อันนี้ก็เป็น quest Daily Mission นะครับผมมีให้เราด้วยไอ้ จะได้เจ๋งๆมีอะไรให้ทำเพิ่มขึ้นแล้วน้องๆเขาบอกว่าในแต่ละโลกนะครับผมจะมีไอ้เจ้ากล่องสมบัติลับเนี่ยนะฮะต่อโลกต่อหนึ่งวันนะครับผมต่อโลกต่อหนึ่งวันเลยเหรออุ้ยจริงเหรอเนี่ยสายฟรีก็อยู่สบายขึ้นสิถ้าอย่างนั้นอ่ะน้องแค่มาตามหากล่องสมบัติลับที่อยู่ใน map ก็ได้ทั้งเป็นน้ำยาทรงน้ำยาสีแล้วนะอุ้ยตัวนั้นของใครเนี่ยทำสีสวยยังเลยนวลเราดูตรงต้นคริสต์มาสนะครับผมโอ้โหนี่คือตอนกลางคืนนะสวยนะนั่นน่ะโอ้โหและไอ้ยิ่งไอ้เจ้าตัวซีซั่นยี่สิบเจ็ดนะครับมีเป็นดาวประกายตรงปีกเพิ่มบรรยากาศใน map ได้มากขึ้นเลยคุณดูสวยนะเนี่ยยังไงทุกคนถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับผมใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อ่ะลืมบอกไปนะครับตอนนี้ช่อง LevDuu ของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะใครอยากจะช่วยอุดหนุนพี่เดฟนะครับผมให้พี่เดฟมีทุนหาทุนนะครับผมให้อยู่รอดในแต่ละเดือนนะครับผมน้องๆก็ช่วยสามารถสนับสนุนแล้วก็ support กันได้ผ่านระบบสมัครสมาชิกนะครับผมถ้าหากสมัครสมาชิกระดับชูก้าอ้วนขึ้นไปเราก็จะมีการ add เพื่อนให้ตลอดอายุการเป็นสมาชิกของน้องๆเลยนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะไว้เจอกันอัปเดต Dragon Adventure บ๊ายบายยูฮู